PlayStation 5
ถ้าพูดถึง PlayStation 5 เนี่ย การมาถึงของเครื่อง PlayStation 5 นั้น มีการพัฒนามากมาย อย่างเช่น การมีชิปประมวลผลอย่าง AMD Zen 2 ซึ่ง
ผมขอ pause ตรงนี้ก่อนนะครับ คือผมขออธิบายเกี่ยวกับ AMD Zen 2 ตัวนี้ว่ามันต่างจากปกติยังไง คือจุดต่างของ AMD Zen 2 ตัวนี้คือแนวทางการออกแบบแบบแยกส่วนหรือ Modular Design ที่เรียกว่า Chiplet หรือการใช้ชิปหลายตัวเนี่ย มารวมกันด้วยโบนัสความเร็วสูงเป็น AMD Infinity Fabric แต่ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในแพ็กเกจของ CPU เดียวกัน นอกจากนั้นแล้ว AMD เนี่ยยังปรับปรุงเป็น Execution Pipeline Branch Predictor Instruction Prefetching ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพิ่มความแม่นยำของทศนิยมเป็น 256 บิต รวมถึงฟีเจอร์อื่น ๆ และแก้ปัญหาช่องโหว่เกี่ยวกับ Spectre ไปด้วยบางส่วน ซึ่ง Zen 2 เนี่ยจะมาพร้อมกับกระบวนการ 7 นาโนเมตรของ TSMC ซึ่งช่วยลดพลังงานลงของโดย CPU ตัวแรกเนี่ย อยู่บน Zen 2 คือ EPYC หรือ Rome นะครับผม ขอบคุณครับ เชิญรับฟังต่อได้เลยครับ
ซึ่งถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ ผลคือเหมือนนักพัฒนาจะถูกอกถูกใจสิ่งนี้มาก เนื่องจากการพัฒนาของเกมนั้น มันทำได้ง่ายมากกว่า PS หรือ PlayStation รุ่นก่อนๆนั่นเอง โดยรูปทรงนั้นมีหน้าตาแบบนี้ครับ ซึ่งดูจากรูปทรงแล้ว มีลักษณะการออกแบบให้ดูสวยงามและมีความโมเดิร์นมาก จนทำให้เหล่าแฟนๆถูกใจเป็นอย่างมากนั่นเอง การนำไปใช้งาน ซึ่งการนำไปใช้งานนั้นเนี่ย มีความล้ำลึก พร้อมรับความคมชัดถึง 8K และแถมยังมีการรองรับระบบ Ray Tracing ซึ่งจะช่วยทำให้ภาพและแสงเงาเนี่ย มีความสมจริงมากขึ้น และเหมือนในชีวิตจริงมากขึ้น ส่วนในเรื่องของ gameplay หรือการเล่นเกมเนี่ย ไม่ต้องกลัวเรื่องการเล่นเกมที่จะเล่นแล้วแล้วกระตุกอีกต่อไป เพราะเครื่องนี้นั้นมีความลื่นไหลมากกว่าเครื่องก่อนๆ และเรื่องเสียงที่มาพร้อมกับชิป AMD ตัวใหม่ ที่จะทำให้ระบบเสียงของคุณนั้นมีคุณภาพที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะใช้หูฟัง ลำโพง หรือแม้แต่เสียงจากจอทีวีของคุณ ก็ยังมีคุณภาพที่ดีมากๆอยู่เหมือนเดิม ผู้พัฒนาที่มีชื่อว่าจิม ไรอัน ซึ่งเป็น CEO ของ PlayStation เป็นผู้พัฒนา PlayStation 5 ตัวนี้ ซึ่งอยู่ภายใต้หน่วยงานของ Sony นั่นเอง ซึ่งสาขาที่สามารถนำเทคโนโลยีนี้นั้นไปใช้หรือต่อยอดได้ คงหนีไม่พ้นสาขาออกแบบเกมต่างๆ เพราะมีเครื่องนี้ที่มีความลื่นไหลมากๆ พร้อมที่จะทดสอบเกมต่างๆ ที่รองรับในเครื่อง PlayStation 5 นั่นเอง แต่ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนั้น อาจจะมีการที่มีเด็กติดเกม หรืออาจจะไม่เข้าสังคมง่ายๆ เรื่องแบบนี้ก็ควรอยู่ในกฎเกณฑ์ของผู้ปกครองด้วยนะครับ แต่ว่าส่วนข้อดีของมันมันก็มีนะครับ คือการที่ไม่ว่าเราจะเล่นเกมอะไรก็ตาม เราจะมีการพัฒนาเรื่องการความจดจำสั้นๆ ได้อย่างดี และยังสามารถใช้เทคโนโลยีนี้ในการสร้างกิจกรรมในครอบครัวได้อีกด้วย ขอบคุณครับ สืบค้นณวันที่ 15 เดือนสิงหาคมปี 2563 โดยการใช้อินเทอร์เน็ต ขอบคุณแหล่งข้อมูลจาก